ไปเอาปืนที่หนองกูดีกว่า น่าจะอยู่แถวแถวสะพาน แถวกลางเมืองมั้ง เห็นบอกว่าอยู่ใต้สะพานกลางเมือง เดี๋ยว ทำไมแถวนี้มันเหม็นจังวะ หรือว่า ไอ้พวกอิน มันจะเอาขยะทั้งหมดมาใส่ในนี้หรือวะ แม่งกินเฮินยังกับโรงเรียนเลย เฮ้ยเหม็นวะ ใครอยู่ข้างหลังวะ อ่า มึงใช่ไหม ที่ทำกูเมื่อตอนนั้นอะ มึงใครวะสัตว์ อ่าฮะมึงนี่เอง มึงเป็นแผลแล้ว มึงหมดทางหนีแน่นอนเหี้ย ถ้ามึงอยากเจอกู มึงไปที่หน้าโรงเรียนกู เพราะกูเสียเปรียบกว่า เสียเปรียบกว่ายังไงวะ ก็กูจะพามึงไปเจอพวกเยอะๆไงล่ะ ตอนนี้กูพร้อมมากเลยว่ะ พร้อม กูอยากเจอมึงตรงเนี้ย กูอยากรู้อ่ะ มึงจะมีแค่ฝันเปล่าวะ จะเหลือ สัตว์นี่ มาดิซาเลย จะวิ่งไปไหนไอ้เชี่ย กระจอกจังวะ เฮ้ย กระโดดข้ามฝั่งมาได้ เอ้ย มึง มึงเข้ามาดิวะ เจอกูนี่ นี่ มึงดูขามึงเอาไว้นะ ทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ย ดีนะวันเนี้ย มึงไม่โดนกูที่หน้าโรงเรียนกูไม่งั้นเพื่อน กูจะฆ่ามึง แต่กูไม่ฆ่ามึงก็บุญแล้วเว้ย แม่งเพื่อนกู ทำแรงจนมึงเกือบตายแน่นอน คอยดูเถอะ เอาเว้ย ใครเอาพวกปูน้ำวนแม่งมันตรงนี้วะ เฮ้ย มันเดินมาหาแล้ว กูสนุกแน่นอน